สวัสดีค่ะ มาพบกับอักษรนำกันอีกแล้วนะคะนักเรียน วิชาภาษาไทยชั้นป.3 นะคะ เราเรียนเมื่อคลิปที่แล้วแล้วว่าอักษรนำหอนำกับอนำเป็นยังไง ทีนี้เรามาเรียนอักษรนำที่มันอ่านออกเสียงสองพยางค์กันค่ะนักเรียน เอ๊ะทำไมมีรูปไก่กับรูปผี มันเกี่ยวอะไรกับไก่กับผีคะนักเรียน มาค่ะ มาพิสูจน์กันว่าทำไมมีไก่กับผี เกมเปิดแผ่นป้ายทายคำศัพท์ นักเรียนมาทายคำศัพท์กับคุณครูกันนะคะนักเรียน กติกาให้นักเรียนช่วยกันสุ่มเปิดแผ่นป้ายและบอกคำศัพท์จากภาพที่ปรากฏนะคะนักเรียนมาดูแผ่นป้ายที่1เปิด หมายเลขอะไรดี หมายเลข2แล้วกันครูเกิดหมายเลข2ครูเกิดวันที่2เห็นภาพนิดเดียว มันคืออะไรยังตอบไม่ได้ค่ะ เปิดต่อค่ะ คุ้นๆค่ะนักเรียนคะหมายเลขอะไรหมายเลข5ครูเชื่อว่านักเรียนตอบได้แล้วค่ะเฉลยค่ะนักเรียนคือ องุ่นนั่นเององุ่นอ่านว่าองุ่นออกเสียงกี่พยางค์คะนักเรียน2พยางค์มาดูภาพถัดไปค่ะนักเรียนหมายเลขอะไรดีหมายเลข7ไม่เห็นอะไรเลยหมายเลข5หูยเห็นแล้วนิดนึงไปไหนดีไปเลข4อะไรเอ่ยเห็นแล้วค่ะนักเรียนเฉลยค่ะ ฉลามนั่นเองอ่านว่าฉลาม2พยางค์นะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนอยากเปิดไปเล่นในห้องเรียนออนไลน์เราต่อเลยนะคะนักเรียน อ่ะมาดูคำแรกค่ะอะไรเอ่ย องุ่นใช่ไหมคะดูตามภาพองุ่น คำที่สองอะไรคะนักเรียนสตรอเบอรี่ไหมคะ <laughs> หรือว่าเค้กถ้าเป็นเค้กก็จะอ่านได้แค่1พยางค์นะคะนักเรียนต่อมาค่ะ หรือว่าเป็นขนมใช่ไหมคะนักเรียน2พยางค์เช่นเดียวกันเราต้องเลือกคำที่อ่านได้2พยางค์ องุ่นขนมฉลามสมอง ฝรั่งตลาดใช่คำเหล่านี้ไหมคะองุ่นถูกต้องค่ะขนมฉลามสมอง ฝรั่งสุดท้ายตลาดสังเกตนะคะว่าเขาออกเสียง2ครั้งก็คือ2พยางค์นั่นเองค่ะนักเรียน เพราะเราจะอ่านคำที่มี2พยางค์เป็นอักษรนำมาดูทำไมมันต้องเป็นอักษรนำที่มี2พยางค์นะคะแล้วมันทำไมอ่านแบบนี้ เปิดหนังสือเลยค่ะหนังสือภาษาพาทีของเราหน้าที่85ถึง86นะคะนักเรียนหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มาทบทวนอักษรนำกันค่ะนักเรียนอักษรนำที่เราเรียนผ่านไปในคลิปที่แล้ว ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวประสมสระเดียวกันอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ของคำตามเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกที่เป็นอักษรนำมีผู้นำก็ต้องมีผู้ตามค่ะนักเรียน เราเรียนไปแล้วค่ะที่อ่านแบบพยางค์เดียวก็คือ หอนำนำอะไรคะนำอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองนะคะต่อมา ก็คืออนำอนำอะไรคะอนำยอมีกี่ตัวคะ4ตัวก็คือยาอยู่อย่างอยากใช่ไหมคะเรียนผ่านมาแล้วในคลิปที่ผ่านมา คลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านออกเสียงแบบ2พยางค์ครูบอกแล้วจะเป็น2พยางค์ได้ต้องมีผู้นำผู้นำคือใครอักษรสูงผู้นำคือใครอักษรกลางนำอะไรนำอักษรต่ำเดี่ยวค่ะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกแล้วต้องอ่านออกเสียง2พยางค์เท่านั้นค่ะนักเรียนในคลิปนี้อ่านออกเสียงพยางค์เดียวไม่ได้นะคะมาค่ะมาดูกันค่ะนักเรียนอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูงอักษรสูงท่องว่ายังไงคะ ตอนต้นคลิปนักเรียนเห็นผีใช่ไหมคะอักษรผีค่ะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันมันมีทั้งหมด11ตัวอักษรสูงใช้ได้ทุกตัวไหมคะ ใช้ไม่ได้ทุกตัวนะคะบางตัวก็นำมาใช้เป็นผู้นำไม่ได้ แต่เป็นผู้ตามได้ไหมคะเป็นผู้ตามก็คืออักษร ต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะนักเรียนอักษรต่ำเดี่ยวที่เป็นผู้ตามได้ก็คือ4 6 7ตัวเท่านั้นค่ะนักเรียนคืองูนอน โมอยู่ริม วัดใช่ไหมคะ ริมวัดโมลีโลกนะคะใช้ไม่ได้คือรอจุฬานอเนนและยอผู้หญิงค่ะนักเรียนที่เอามาตามไม่ได้นอกนั้นตามได้หมดค่ะผู้นำคืออักษรสูงผู้ตามคืออักษรต่ำแต่ต้องออกเสียงสองพยางค์เหมือนคำว่าอะไรคะที่เราทดสอบผ่านไปฉลามใช่ไหมคะออกเสียงสองพยางค์พยางค์แรกจะออกเสียงสระอะครึ่งเสียงนักเรียนจำวิสัญชนีได้ไหมคะวิสัญชนี เห็นสระอะออกเสียงเต็มเสียงและออกเสียงครึ่งเสียงไม่ประวิสัญชนีนั่นเองค่ะนักเรียนเราจะมองไม่เห็นสระอะค่ะหรือไม่ประวิสัญชนีใช้กับอักษรนำได้ค่ะนักเรียนแต่ต้องดูว่าอะไรเป็นผู้นำอะไรเป็นผู้ตามนั่นเองค่ะ มาค่ะนักเรียนคะมาดูกันค่ะ ฝึกอ่านตัวอย่างคำ คำแรกค่ะนักเรียน เสงี่ยมนะคะนักเรียนคำนี้คือเสงี่ยมอ่านว่าเสงี่ยม คำที่สองค่ะ ผลิตอ่านว่าผลิต ขยับอ่านว่าขยับ ฝรั่งอ่านว่าฝรั่ง ฉลาดอ่านว่าฉลาดนักเรียนสังเกตตัวที่หนึ่งค่ะนักเรียนตัวแรกค่ะตัวอะไรคะนี่สอ สออยู่ในอักษรอะไรคะนักเรียน อักษรสูงนั่นเองค่ะผู้นำนะคะมาดูผู้ตาม งองูเป็นผู้ตามงองูอยู่ในอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองถึงจะตามกันได้ตัวอื่นไม่ได้นะคะมาดูคำที่สองผอผีผีอยู่ในอักษรสูงเป็นผู้นำ ผู้ตามคือ นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกลอลิงอยู่ในอักษรต่ำเดี่ยวมันก็เลยเป็นผู้นำและผู้ตามได้ชอ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันชอเป็นอักษรสูง ลอเป็นอักษรต่ำเดี่ยวเขาก็เลยมานำและตามกันได้นี่นะคะว่าทำไมถึงเป็นอักษรนำที่อ่านออกเสียง สองพยางค์ได้ต้องมีผู้นำคืออักษรสูงผู้ตามคืออักษรต่ำเท่านั้นค่ะนักเรียนไม่งั้นไม่เรียกอักษรนำนะคะนักเรียน มาดูข้อยกเว้นค่ะสำหรับบางคำเช่น ขมาอ่านว่าขมานักเรียนสังเกตนะคะย้อนกลับไป ที่คลิปที่ผ่านมาที่สไลด์นักเรียนคะเวลาอ่านนักเรียนสังเกตนะคะจะมีเสียงสระอะ แต่เวลาเขียนไม่มีสระนะคะเวลาอ่านจะมีเสียงสระอะ แล้วเวลาเขียนคำอ่านจะต้องมีเสียง หอค่ะนักเรียนต้องมีเสียงหอด้วยถ้าไม่มีเสียงหอแบบนี้เราไม่เรียกว่าอักษรนำค่ะนักเรียนดูคำนี้ก็เหมือนกันมีสระอะ ออกเสียงอะเวลาอ่านแต่เขียนไม่มี และมีเสียง หอค่ะ คำนี้มีอะมีหอมีอะมีหอมีอะมีหอแบบนี้ถึงเรียกว่าอักษรนำนะคะนักเรียน ข้อยกเว้นของเราคำแรกเมื่อกี้มาละขมา อ่านว่าขมามีอะจริงค่ะมีหนึ่งอย่างค่ะ แต่ถ้าจะเป็นอักษรนำได้ตัวข้างหลัง ต้องเป็นอะไรคะ เป็นหอใช่ไหมคะมีหออยู่นำหน้าคำว่ามอ เราไม่อ่านว่าขมาขอขมาไม่มีค่ะเราอ่านว่าขมาคำคำนี้จึงไม่เป็นอักษร นำเพราะไม่มีหอมานำมอค่ะนักเรียนต่อมาค่ะคำว่าสมาคม สมาคม นักเรียนสังเกตเวลาอ่านค่ะดูคำอ่านนะคะมีเสียงสระอาจริงค่ะ ได้เพียงหนึ่งข้อข้อที่สองถ้าจะเป็นอักษรนำได้ตัวถัดมาต้องอ่านออกเสียงหอใช่ไหมคะต้องมีหอนำข้างหน้าตัวนี้มีหอไหมคะหอหายค่ะไม่มีหอมันเลยไม่ใช่อักษรนำค่ะนักเรียนมาดูต่อมาคำว่าสมาชิก เหมือนกันค่ะเวลาอ่านมีเสียงสระอะเช่นเดียวกัน ได้ไปละหนึ่งข้อในการอ่านหลัก แต่ตัวข้างหลังอะไรหายคะหอไม่มีหอไม่มาหอไม่มาก็เลยไม่ใช่อักษรนำค่ะนักเรียนมันเลยไม่ใช่อักษรนำทั้งหมดเลยค่ะเพราะมันไม่มีหอมันไม่อ่านออกเสียงหอนะคะไม่ได้อ่านว่าขมาสมาคมสมาชิกไม่มีค่ะนักเรียนคำเหล่านี้ไม่ได้อ่านแบบนี้ถ้าไม่ได้อ่านแบบนี้เลยไม่ใช่อักษรนำค่ะ นักเรียนมาดูผู้นำคนต่อไปค่ะ ผู้นำคนต่อไปก็คืออักษรกลางนั่นเอง เขาจะไปนำใครนำอักษรต่ำต่ำอะไรต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะนักเรียนต่ำอื่นไม่ได้นะคะ พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลาง อักษรกลางท่องว่ายังไงคะนักเรียน ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะนำอะไรนำพยัญชนะตัวหลังตัวหลังคืออะไรคะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกตัวที่นำมาใช้ไม่ได้คือยอผู้หญิงนอเนนลอจุรานะคะเขาจะตามไม่ได้เขาไปพักผ่อนอยู่ค่ะนักเรียนเขาไม่ใช่ผู้ตามเขาเป็นผู้นำก็ไม่ได้เป็นผู้ตามก็ไม่ได้ค่ะนักเรียน อ่ะแล้วมันออกเสียงไงคะ ออกเสียงวรรณยุกต์ ตามอักษรกลางอักษรกลางผันได้5เสียงวรรณยุกต์ก็ออกตามอักษรกลางเลยค่ะนักเรียนค่ะแต่ การอ่านอักษรนำสองพยางค์พยางค์แรกต้องออกเสียงอะกึ่งเสียง คือได้ยินเสียงสระอะ แต่ไม่เขียนสระอะหรือเรียกง่ายๆว่าไม่ประวิสัญชนีนั่นเองนะคะนักเรียนถึงจะเรียกว่าอักษรนำต้องออกเสียงสองพยางค์โดยมีอักษรกลางเป็นผู้นำโดยมีอักษรต่ำเดี่ยวเป็นผู้ตามค่ะนักเรียน ต่อค่ะฝึกอ่านคำกันค่ะนักเรียนคำแรกค่ะ องุ่นอ่านว่าองุ่น ตนุอ่านว่าตะหนุ จมูกอ่านว่าจะมูก ปลอดอ่านว่าปะหลอดคำสุดท้ายค่ะกนกอ่านว่ากะหนกมาสังเกตคำค่ะเรียน นักเรียนสังเกตว่าองตนกนจมปรบอกครูสิคะว่าพยัญชนะตัวไหนเป็นผู้นำบ้าง เป็นผู้นำก็คืออเป็นผู้นำค่ะตเป็นผู้นำกเป็นผู้นำจเป็นผู้นำปเป็นผู้นำเพราะเขาอยู่ในอักษร กลางค่ะนักเรียนอะไรเป็นผู้ตาม อักษรต่ำเดี่ยวไงคะงอนกมร เธอตามฉันมาเมื่อตามมาแล้วเธอแยกฉันนะเธอไม่ต้องมาอ่านนะคะเธอให้ฉันอ่านออกเสียงอะแต่เธอที่ตามมาเธอก็ไปอ่านตามฉลากของเธอเลยนะเธอ อ่ะมาดูค่ะเวลาอ่านอักษรนำคำแรกจำไว้เลยว่า เหตุผลที่1ต้องออกเสียงอะค่ะเหตุผลที่2พยางค์ที่2ที่เราเปล่งออกมาเนี่ยค่ะนักเรียนต้องมีเสียงหอนำค่ะนักเรียนถ้าไม่มีเสียงหอนำ เธอไม่ใช่อักษรนำเธอต้องไปเป็นอย่างอื่นแล้วนะคะมาดูคำที่2ตะหนุหอนออุนุคำแรกค่ะ ตามแบบเขาเลยค่ะเขาต้องมีเสียงสระอะ ตัวที่สองค่ะเขาต้องมีเสียงหอนำค่ะ แต่เวลาเขาเขียนเขาจะไม่มีทั้งอะไม่มีทั้งหอเขาจะมีแค่เสียงค่ะนักเรียนเสียงคือสิ่งที่ได้ยินนั่นเองแบบนี้เขาเรียกว่า อักษรนำที่มี อักษรกลางเป็นผู้นำนะคะนักเรียนต้องอ่านออกเสียงสองพยางค์เช่นเดียวกับอักษรสูงนะคะมาดูค่ะมาสรุปบทเรียนกันนะคะว่าอักษรนำคืออะไรอักษรนำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันอ่านออกเสียงของคำตามเสียงพยัญชนะแรกอาจจะอ่านได้1พยางค์หรือ2พยางค์ก็ได้ค่ะมาดูกัน ประเภทของอักษรนำ มีอยู่ทั้งหมด4ประเภทด้วยกันแต่ครูให้เป็น3นะคะ4ประเภทคือประเภทแรกคืออักษรกลางเป็นผู้นำประเภทที่2คืออักษรสูงเป็นผู้นำใช่ไหมคะอักษรกลางเป็นผู้นำอักษรสูงเป็นผู้นำนำใครนำอักษรต่ำต่ำอะไรต่ำเดี่ยวค่ะ มันนำแล้วมันจะออกเสียงยังไงออกเสียง2พยางค์ค่ะพยางค์แรกออกเสียงสระอะกึ่งเสียงคำว่ากึ่งเสียงคือมองไม่เห็นสระอะ แล้วพยางค์ที่2จะต้องมีหอนำเท่านั้นถึงจะเรียกว่าอักษรนำค่ะนักเรียนถ้าไม่ออกเสียงหอไม่เรียกว่าอักษรนำนะคะประเภทต่อมาค่ะหอนำอักษรต่ำต่ำอะไรคะต่ำเดี่ยวเท่านั้นค่ะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกตัวที่เราไม่ใช้คือยอผู้หญิง แต่หอนำเนี่ยใช้ยอผู้หญิงนะคะแต่ถ้าเป็นอักษรกลางและอักษรสูงจะไม่ใช้ยอผู้หญิงด้วยนะคะมาเป็นผู้ตามค่ะ อ่านออกเสียงยังไงอ่านออกเสียงพยางค์เดียวค่ะโดยมีเสียงหอ เท่านั้นค่ะสุดท้ายค่ะอนำอนำนี่ง่ายที่สุดค่ะ เป็นเสียงอนำค่ะนำใครนำยอเท่านั้นค่ะมี4คำเท่านั้นคืออย่า อยู่ อย่าง อยากนะคะนักเรียนจำไว้นะคะว่าอักษรนำมีด้วยกันตามนี้เท่านั้นคืออักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวโดยการออกเสียง2พยางค์ค่ะพยางค์แรกออกเสียงสระอะพยางค์2ต้องมีเสียงหอนำถึงจะเรียกว่าอักษรนำประเภทที่2คือหอนำนำอักษรอะไรต่ำเดี่ยวค่ะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกออกเสียง1พยางค์เช่นหอนออูหนูสุดท้ายอนำยออนำยอมี4ตัวเท่านั้นอย่าอยู่อย่างอยากค่ะ นักเรียนเก่งมากครูเชื่อว่าจำได้แน่นอนจำไม่ได้กลับไปดูใหม่ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดของเราวันนี้ค่ะนักเรียนหน้า62ค่ะเขาให้ทำอะไรเขาให้เขียนคำให้ถูกต้องตามคำอ่านต่อไปนี้ ครูบอกแล้วหลักอักษรนำเวลาเขาอ่านเขาจะมีเสียงอะกึ่งเสียง แต่เวลาเขียน ฉันไม่ต้องเอาฉันมาฉันไม่ต้องการเธอ แล้วหลักที่สองเขาต้องมีหอนำค่ะนักเรียน เขาจะมีหอนำถ้าเขาไม่มีหอ เขาก็จะ เป็นอักษรนำได้แต่มีเสียงแต่เขาไม่ต้องเขียนค่ะเวลาเขียนเราจะตัดออกไปหมดเลยค่ะจะกลายเป็นคำว่าขนอโอมอขนมค่ะนักเรียนแบบนี้ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนง่ายมากๆเลยถ้าไม่ได้กลับไปดูในคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมทบทวนการเรียนอักษรนำของเรานะคะว่ามีทั้งหมด4ประเภทนะคะครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนทำไม่ได้นักเรียนกลับไปดูใหม่นะคะสำหรับการเรียนของเราวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันใหม่นะคะกับคุณครูกนิกาค่ะ